สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทางแฟนเพจทุกท่านนะครับ อันนี้ผมจะส่งพ่วงรถไถรุ่นไม่ดำเพลากระบะนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าทางบ้านหมากไม้นะครับ อยู่อำเภอโกสุมนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นรุ่นไม่ดำเพลากระบะนะครับ ขนาดความกว้างนะครับ เมตรเจ็ดสิบนะครับ ยาวที่ สามเมตรนะครับ คอกสูงที่หนึ่งเมตรนะครับ สามารถเปิดข้างได้นะครับ ราวบนที่เห็นนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกระทะขอบ สิบห้า ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ทางร้านเราก็เอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ จะมีบันไดสองข้างนะครับ มีหมวกนะครับ เจาะช่องมองหลังนะครับ มีขาตั้งปรับเกียร์ มีกล่องเครื่องมือพร้อมไปนะครับ ขาเอามาใส่กับตัวคูโบต้า สี่สิบ แรงนะครับ ตัวนี้เป็นคันที่สามของบ้านนะครับ คันที่สองก็จอดอยู่นู่นนะครับ เป็นบ้านเดียวกันนะครับ เป็นพี่น้องกันนะครับ สั่งอีกคันหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลากระบะนะครับ ส่วนตัวนู้นจะเป็นเพลาหกล้อนะครับ เป็นพี่น้องกันนะครับ ทั้งสองคันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับตัวนี้จะเป็นคัสซีรางน้ำหน้าสี่เป็นตัวคัสซีนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูช่วงล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กรางน้ำนะครับ แล้วก็ซัดดามให้แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลาตันสองนิ้วนะครับ ตาไก่ของ Ford นะครับ หมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ช่วงล่างก็เป็นเพลาของนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ค้ำหัวค้ำท้ายให้แบบนี้นะครับ นี่นะครับราวบนคลายน็อตออกนะครับ แล้วก็ยกขึ้นยกลงนะครับ ถอดเข้าถอดออกนะครับ ฝาข้างก็เปิดได้นะครับ ตอนนี้เราก็มีบางคนไปให้ลูกค้าด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ